สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูปูในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องวัสดุน่ารู้ค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ นักเรียนคิดว่าหากแยกชิ้นส่วนย่อยของวัตถุออกจากกัน เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้หรือไม่อย่างไรคะ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของวัสดุกันก่อนนะคะ วัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆ เช่น ไม้ ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ พลาสติก ส่วนวัตถุคือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆที่ประกอบกัน ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ วัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ในการทำสิ่งของต่างๆ เช่น ไม้ ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ และพลาสติกค่ะ ส่วนวัตถุก็คือสิ่งของที่นำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ มาประกอบกัน ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ วัสดุแต่ละอย่างทำมาจากชิ้นส่วนย่อยๆ หลายชิ้นประกอบกัน ซึ่งชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นอาจมีลักษณะเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้นะคะ เมื่อนำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นออกจากกัน จะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นกลับมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ และสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่นั้นไปใช้ประโยชน์ได้อีกค่ะ ตัวอย่างการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ ว่าวค่ะ เวลาเราแยกชิ้นส่วนย่อยก็จะได้เชือก ไม้ กระดาษ ประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ นำไม้และเชือกมาประกอบเป็นคันธนูค่ะ ตัวอย่างการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อย หมอนค่ะ แยกชิ้นส่วนย่อยก็จะได้ผ้า ใยสังเคราะห์หรือนุ่น และด้ายค่ะ ประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ เป็นตุ๊กตาหมีนะคะ ทำมาจากผ้านั่นเอง หากชิ้นส่วนย่อยของวัตถุ แยกออกจากกัน เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นไปทำวัตถุชิ้นใหม่ได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ค่ะ เมื่อเราแยกชิ้นส่วนย่อยของแต่ละชิ้นออกจากวัตถุ เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ และสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่นั้นไปใช้ประโยชน์ได้อีก เช่น แยกชิ้นส่วนย่อยของตู้ ก็จะได้แผ่นไม้ ได้ตะปูและน็อตซึ่งเป็นโลหะ นำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ เป็นชั้นวางของค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับวัสดุและวัตถุค่ะ คำถามวิทย์คิดสนุกวันนี้นะคะ ข้อที่ 1 วัสดุกับวัตถุต่างกันอย่างไร ง่ายนิดเดียวนะคะ และข้อที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างวัสดุในบ้านของนักเรียนคนละ 5 ชนิดค่ะ ลองหาคำตอบดูนะคะ แล้วส่งเข้ามาในไลน์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ